สวัสดีครับพวกผมจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยพระนครนะครับผมวันนี้จะมาสอบถาม เกี่ยวกับอ่าคำถามเรื่องต่างๆภายในชุมชนอ่าคลองบางบัวนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้พี่ๆนะนะแนะนำตัวก่อนนะครับผมเริ่มจากท่านเสื้อฟ้าเลยครับ
อ่าชื่อป้าตุ๋ยนะลูก เป็นคณะกรรมการชุมชนบางบัว เป็นเฮรัญญิกของชุมชน ถ้ามีอะไรที่จะสอบถามก็สอบถามได้เลย เพราะว่า อ่าในชุมชนมีหลายตำแหน่งแต่ตำแหน่งโดยการคัดเลือกของเขตบางเขน ก็คือเฮรัญญิกของชุมชน
ป้านะคะวรรณิสาหานเปี่ยมเป็นประธานชุมชนบางบัวค่ะ
อ่าพี่ตู่นะคะสดสิริวัฒกาพัฒน์เลขานุการชุมชนค่ะ
ครับอันนี้จะเป็นคำถามที่ว่าผมเตรียมมาทางชุมชนนะครับ อันแรกขอสอบถามเกี่ยวกับผู้นำชุมชนในตำแหน่งต่างๆครับที่เป็นคณะทำงานในทำทำงานในปัจจุบันครับ
คือต้องบอกว่าถ้าสายคลองอะค่ะที่เนี่ยจริงๆมันจะมีคณะทำงานหลายตำแหน่งคือจะมีทั้งสหกรณ์คือสหกรณ์ใช้ในรูปของการเช่าที่ดินอันนี้ก็จะมีชุดของคณะกรรมการสหกรณ์ชุดหนึ่งซึ่งมีทั้งหมดแปดชุมชนในสายคลองเป็นสมาชิกของสหกรณ์ภายใต้ชุมชนเนี่ยก็จะมีชุมชนบางบัวเข้าไปสามคนไปเป็นคณะทำงานในสหกรณ์อันนี้คือหนึ่งตำแหน่งอีกอันนึงก็จะเป็นของกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มออมทรัพย์ก็คือเป็นเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยอย่างเดียว เป็นเหมือนผู้นำทางธรรมชาติ อ่าแล้วก็จะมีตำแหน่งกรรมการชุมชนซึ่งขึ้นตรงกับกทม อันนี้คือจะมีวาระ สามปีเลือกตั้งทีหนึ่ง
สามปีเลือกตั้งทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็จะขอทราบเกี่ยวกับประวัติชุมชนแบบคร่าวๆครับ
อ่ะพี่ตุ๋ยเล่า
<laughs> มันยาวมันยาว
มันยาวนะประวัติชุมชนบางบัวน่ะ
ประวัติชุมชนเหรอ เดิมทีชุมชนบางบัวนะ อ่า อ่า ยัง ยังไม่ได้ตั้งเป็นชุมชน เราตั้งชุมชนขึ้นมาเมื่อปีสามห้า โดยรับรองโดยกทม แต่โดยพื้นฐานแล้วมันไม่ได้เป็นบ้านแบบนี้ มันเป็นสลัม เป็นสลัมซึ่งแน่นคนมาจากต่างจังหวัดในยุคชาติชายชุนวันน่ะ โดยความเจริญของบ้านเมือง เขาก็มาจากบ้านนอกแล้วก็โดนไล่มาจากคลองเตย ก็ใครมีลูกมีหลานมีพี่มีน้องก็มาอยู่ มันก็เลยเป็น สายคลองเราก็เลยแออัด และธรรมชาติมันก็เสียไป อ่า รัฐบาลก็เลยบอกว่าเราเป็นผู้บุกรุก เพราะว่าเราไม่มีกฎหมายรับรอง เรามาจับจองอยู่เพื่ออยู่ตามสายคลอง ถามว่าชุมชนบางบัวทำให้สกปรก ชุมชนเดียวไหมไม่ ก็ทั้งสายคลองมาจากสะพานใหม่มาจากโรงงานกางเกงกางเกงยีนมาจากหมู่บ้านจัดสรร ทำลายน้ำก็ดำจากน้ำมีปลา มีกุ้งมีอะไรกินก็กลายเป็นธรรมชาติดำน้ำก็เหม็น ถ้าใครภูมิมาไม่ดีก็ ตาแดงเลยล่ะเข้ามาน้ำมันดำมันสกปรก รัฐบาลเขาก็เลย
สมัยก่อนก็ชุมชนบางบัวเรานี่ก็คือว่ามัน คนแออัดนะนะบ้านก็ไปลงไปอยู่ชายคลองอะไรอย่างเงี้ย พวกพี่ก็ต่อสู้กันใช่ไหมต่อสู้ไปต่อสู้
มันจะมีเมื่อปี สี่แปด ค่ะ สี่แปด เนี่ยมันจะเหมือนมันจะมีกระแสว่าจะต้องไล่คนริมคลองออกไปอยู่ที่อื่น ซึ่งกระแสเนี้ยมันบอกอย่างที่ป้าตุ๋ยบอกว่าเขามองว่าคนริมคลองอ่ะเราทำน้ำเน่าเสียมีส่วนในการกีดขวางทางน้ำ อะไรประมาณนี้ค่ะคือคือหลักๆคือทำให้น้ำท่วมทำให้น้ำเน่าเสียเพราะฉะนั้นเขาจะต้องย้ายคนริมคลองไปอยู่ที่อื่นซึ่งเมื่อปี สี่แปด เนี่ยเราก็เลยรวมตัวในนามของเครือข่ายพัฒนาสิ่งแวดล้อมคลองบางบัวขึ้นคือทั้งสายคลองเนี่ยจะมีการทอดผ้าป่าขยะ คือให้รู้ว่าเราอ่ะไม่ใช่คนทิ้งคนเดียวนะเราสามารถที่จะเก็บขยะจากคลองขึ้นมาให้มันเป็นประโยชน์ได้ด้วยคือมีการทอดผ้าป่าขยะก็คือมีการบริจาคเก็บขยะในคลองอย่างเงี้ยค่ะคือแล้วบ้านในคลองเนี่ยก็คือเหมือนบริจาคอะไรที่ไม่ใช้เนี่ยที่พังๆเนี่ยก็ให้ทางเครือข่ายเนี่ยเอาไปขายซึ่งก็คือได้เงินประมาณสักแปดหมื่นกว่าบาท ทั้งสายคลองนะคะไม่ใช่เฉพาะคลองอย่างเดียวก็เอาไปทอดที่วัดเทวสุนทรแล้วก็ บางส่วนคือถวายวัดบางส่วนก็กลับไปที่กองทุน และหลังจากนั้นพอเราทำเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็เริ่มขยับเรื่องของที่อยู่อาศัย แต่จุดเริ่มคือเริ่มมาจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมก่อน
สมัยก่อนที่เราอยู่ไม่มีกฎหมายรับรองไม่มีทะเบียนบ้านนะเราไม่ต่างกับพม่าที่มาอยู่บ้านเราอ่ะตอนนี้ยังมีกฎหมายรับรองแต่เราอยู่ในสมัยนั้นเราไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงลูกหลานจะไปเรียนก็ไม่มีทะเบียนบ้านเพราะเราถือรัฐบาลบอกว่าเราเป็นผู้บุกรุกเขาก็จะไล่ให้เราไปอยู่ที่อื่นซึ่งมันเกิดจาก เขาจะไล่เราเราก็มีการต่อสู้ว่าลูกหลานเราเรียนเราทำมาหากินที่นี่ คนส่วนมากเมื่อก่อนที่มาอยู่ก็เป็นรับจ้างทั่วไปความรู้ไม่มีขายยาติดยาอะไรอย่างเงี้ยคนจนขายคนรวยคนรวยมาซื้ออย่างเงี้ยก็จะเป็นอ่า มุมอับอ่ะไม่ได้มุมเปิดนี่เขาก็ปิดถ้าจะเข้านี่ก็ต้องขุดรูลอดเข้ามาถ้าเราจะออกไปเราก็ลอดออกไป ไม่ไม่มีกฎหมายรับรองเถื่อนแต่รักษาอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าเรา ไม่มีทะเบียนบ้าน ขอน้ำขอไฟก็ไม่ได้เอาลูกไปโรงเรียนก็ไม่ได้หาหมอก็ไม่ได้ต้องมีเงินต้องมีเงินพกไปมิฉะนั้นการเกิดแก่เจ็บตายที่นี่ก็ไปทางเรือเพราะไม่มีเงินจ้างค่ารถเพราะส่วนมากจะมาจากคนจนก็มีเรือหางยาวก็ใส่ผ้าใส่เสื่อพันกันไปขึ้น วัดบางบัว คือเป็นชีวิตที่ลำเค็ญนี่นี่คือในยุคที่ ถ้าเล่าถึงความจนลูกสมัยนี้นึกไม่ออกว่าจนมันเป็นยังไงเพราะหนูเกิดมาพ่อแม่หากินแล้วมี เค เอฟ ซี แล้ว สมัยป้าขายใบหนึ่งอะจิ้มสามใครน้องจิ้มเยอะทุบหัวแม่งเลยใบเดียวแต่ของหนูกิน เค เอฟ ซี เป็นกะละมังนึกไม่ออกว่า สมัยนั้นเป็นมันต่อสู้จากคนจนก็เลยมีพี่ประภาสในยุคนั้น อ่าพันตรีประภาสนะตอนนี้ท่านรับราชการก็จะ มา อ่า ปลูกฝังคนรุ่นใหม่ให้มาเป็นผู้นำแทน เขาเป็นผู้นำโดยธรรมชาติแล้วก็ได้รับการเลือกตั้งมา อ่าแปดสมัย ก็เลยตอนนี้เป็นนายพันอยู่ที่กองการภาพก็ไม่มีเวลามาดูแลที่นี่ก็คือสหกรณ์อันนี้เล่าคร่าวๆเนาะถ้าหนูอยากรู้อะไรก็ถามนี่คือสหกรณ์ใหญ่ที่พี่ตู่เล่าว่าอ่าอ่าเก้าอ่าเก้าชุมชนมารวมกันเมื่อก่อนมันมีสิบห้าชุมชนมีบนบกและข้างล่างที่เป็นสลัมก็มารวมกันเพื่อทำบ้านมั่นคงของงบจากพมมาสร้างเรากู้กันมาที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท แล้วก็ผ่อนชำระหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทต่อเดือน ตอนนี้ครบสิบห้าปีแล้วบางบ้านก็ หมดคนจนส่งหมดคนรวยยังไม่หมด ก็คนรวยยังกฎหมายเยอะก็ยังยังไม่หมดบางท่านก็หมดบางท่านก็ยังไม่หมด
ค่ะ
ก็หนูอยากรู้อะไรก็ถาม
<laughs> ถามได้เลย
ครับผมแล้วก็อันต่อไปจะเป็นแผนการดำเนินงานของชุมชนครับจากคณะทำงานของชุมชนในบ้างครับบางบัว
แผนการทำงานอย่างที่พี่บอกบางบัวมีสองส่วนเรื่องของที่อยู่อาศัยส่วนหนึ่งเรื่องของคณะกรรมการชุมชนส่วนหนึ่ง คณะกรรมการชุมชนพี่มะลิก็จะดูแลเรื่องสารทุกข์สุขดิบคนในชุมชน น้ำไม่ไหลไฟรั่วอะไรแบบนี้ก็มาแจ้งประธานอันนี้คือหน้าที่หลักๆของกรรมการชุมชน
ชาวบ้านตีกันผัวเมียตีกันเมาเหล้าก็แจ้งประธานประธานทำทุกอย่างล้างส้วมกวาดขี้หมาก็ช่วยชาวบ้านหมด
อ่า อ่า อ่านี่คือหน้าที่ของกรรมการชุมชน
ประธานคณะกรรมการชุมชน
แล้วก็มีไปประชุมกับทางเขตนะคะอันนี้คือหลักๆแต่ถ้าเป็นหน้าที่ของกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยกลุ่มออมทรัพย์มัน ต้องดูแลเรื่องของที่อยู่อาศัยคือมีการเก็บหนี้คืนมีอะไรแบบนี้คืออันนี้คือระยะยาวที่เราจะต้องทำต่อเนื่องกับพชเพราะว่าทางกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยกู้เงินมาเพื่อที่จะปล่อยให้ชาวบ้านสร้างบ้านเพราะฉะนั้นกลุ่มออมทรัพย์หน้าที่ที่ต้องเก็บเงินจากชาวบ้านที่เป็นสินเชื่อแล้วก็คืนพช
กู้ที่กู้เงินมา
และหน้าที่หลักของออมทรัพย์ก็คือตอนนี้ก็คือทำเรื่องของเก็บหนี้คืนกับเจ้าหนี้ที่เป็นพช
เสริมเสริมพี่ตู่ นิดนึงนะบทบาทของคณะกรรมการชุมชนเรามีเงินพัฒนาอยู่ที่ห้าพันแต่ถ้าไม่ทำเขาไม่ได้ให้ไม่ไม่ได้เหมือนว่าเป็นเงินเดือนต้องจ่ายห้าพันเหมือนป้าไปขุดดินป้าต้องจ่ายเงินจ้างคนไปก่อนสองร้อยสามร้อยป้าไม่ใช่ว่าเดือนห้าพันทุกเดือนแต่เต็มพิกัดก็คือห้าพันสมมติว่าเดือนนี้ป้าทำไปแค่สองพันก็เบิกได้สองพันทำไปสามร้อยก็เบิกได้แค่สามร้อยนั่นก็คือแผนการพัฒนาส่วนบ้านมั่นคงเขาก็จะเป็นการพัฒนาเรื่องบ้านเป็นการทำงานร่วมกันกับ กับอของสหกรณ์และกรรมการชุมชนแล้วก็มีส่วนหนึ่งก็จะเป็น ของอสสอสมที่เขาเขาก็จะเดินดูพวกโควิดพวกอะไรก็เป็นการทำงานร่วมกันเหมือนกันแล้วก็ที่นี่ก็มีชักลากสองคนในชุมชน ซึ่งจ่ายเขตเป็นคนจ่ายเดือนละสองพันเท่าไหร่สองพันสองร้อย
สองพันสองร้อยห้าสิบ
ห้าสิบบาทนี่คือเป็นชักลากเก็บขยะส่วนทางด้านขยะก็จะมีเรือมาเอาทางน้ำอ่าอาทิตย์หนึ่งมาสองครั้งบางทีก็ไม่มาเลยก็จะมีขยะตกค้างบ้าง
คือถ้าเป็นวาระวาระกรรมการชุมชนเนี่ยคือสามปีเป็นการเลือกตั้ง แต่ถ้าเป็นกลุ่มออมทรัพย์จริงๆกลุ่มออมทรัพย์ก็มีวาระสี่ปี แต่ถามว่าพอสี่ปีพอมันมีหนี้มันไม่มีใครเข้ามาสมัครเพราะฉะนั้นกลุ่มออมทรัพย์ก็จะต้องทำกันยาวไปจนกว่าหนี้จะหมด มันจะต่างกันระหว่างกรรมการชุมชนกับกรรมการกลุ่มออมทรัพย์
แล้วก็อยากจะขอแผนที่เดินดินของชุมชนได้ไหมครับ
แผนที่แผนที่เดี๋ยวพี่ส่งเป็นไฟล์ให้ก็ได้หรือไม่ก็เพราะว่ามันจะต้องยาวนิดนึงเนาะเพราะที่นี่ยาวประมาณหนึ่งกิโล
ได้
ครับ
พี่ส่ง
เก้าไร่กับที่ที่เราจะมา
แล้วก็อยากจะทราบวัฒนธรรมของชุมชนครับคร่าว
วัฒนธรรมที่นี่ก็ ก็อยู่ลักษณะคล้ายๆเครือญาติ มีการแบ่งปันมีอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าน้องเดินจะรู้ว่าบางบัวส่วนมากจะไม่ค่อยมีรั้วบ้านเนาะก็คือยังเป็นวิถีคล้ายๆชนบทอยู่คือสามารถที่จะฝากบ้านไว้ได้สามารถที่จะแบบเดินไปหากันได้อะไร
ๆครับ
ไม่มีของหายนอกจากขโมยกันเอง
อย่างเงี้ย อ่าแล้วก็
ไม่มีโจรข้างนอก
<laughs> กันโจรจากข้างนอกแต่ข้างในก็ ก็มีส่วน
แล้วพวก ประเพณีที่ชุมชนมีการสืบสานนะครับ
ก็คือ
ที่นี่หลักๆก็ทำทั่วๆไปวันเด็กปีใหม่สงกรานต์อย่างเงี้ยทำอยู่แล้ว
ก็จะ ใช่
ทำอยู่แล้ว
รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุก็วันพ่อวันแม่วันอะไรที่ประเพณีคือ
แล้วก็จะมีงานไหว้พระภูมิของเรา
แต่ของเรางานประจำปีอาทิตย์สุดท้าย
งานประจำปีของไหว้พระภูมิ
อาทิตย์สุดท้ายของพฤศจิกายนของทุกปีที่นี่จะมีงานประจำปีไหว้ครูศรีพระพรหม
งานประจำปี
แล้วก็ภูมิปัญญาของชุมชนที่เป็นจุดเด่นครับ
ที่นี่มีช่างชุมชน
มีช่างชุมชน
เป็นช่างที่สามารถที่จะสร้างบ้านของตัวเองได้ตอนแรกก็คือช่างอ่ะจะเป็นคล้ายๆเออช่างไม่ได้เรียน
ช่างไม่ได้เรียนแต่ออกแบบบ้านได้
คือเมื่อก่อนแต่เดิมคือช่างเราเนี่ยจะเป็นแค่ลูกจ้างที่เขามารับแล้วก็ไปรับรับไปทำงานข้างนอกเนาะเหมือนกินรายวันแต่พอเราทำบ้านมั่นคงเนี่ยช่างอ่ะเริ่มที่จะกล้าสร้างบ้านเป็นหลังขึ้น
เออ
จากเดิมที่ไม่เคยทำ
ตอน ตอนแรกๆเขาก็ไปเป็นช่างนอกรับเหมาจากบริษัทแต่พอเขาก็เป็นด้วยความครูพักรักจำแล้วก็มา
อืม อืม
อืม
เรามีโครงการบ้านมั่นคงเขาก็มาสร้างบ้านตัวเองเนื่องจากไม่มีเงินจ้างช่างข้างนอกมันแพง ก็มาทำกันเองก็เลยกลายเป็นวิชาชีพของเขาที่ออกหากินข้างนอก
แล้วตอนนี้มันคือมันสามารถที่จะต่อยอดเป็นเรื่องของกลุ่มธุรกิจช่างชุมชน คือเราจะมีคล้ายๆเป็น
อืม
center รวม คือบางบัวเนี่ยจะมี คือมันจะมีคนดูงานใช่ไหมคะ แล้วเราจะมีเรื่องของกลุ่มแม่บ้าน กลุ่มแม่บ้านก็คือทำเรื่องอาหารเรื่องอะไรพวกนี้ค่ะ คือก่อนที่โควิดเนี่ย บางบัวจะมีคนดูงานเยอะมาก เพราะมาดูเรื่องของที่อยู่อาศัยเนาะ มันก็จะมีลักษณะในกลุ่มที่สร้างรายได้ คือจะมีของกลุ่มแม่บ้าน แล้วก็จะมีของเรื่องของช่างชุมชน พอช่างชุมชนเนี่ยน้องมาดูงานเกิดบ้านน้องหลังคารั่วอะไรรั่วแบบนี้ค่ะ น้องก็จะโทรมาที่กรรมการ ซึ่งกรรมการก็จะนัดให้ช่างเข้าไปดูให้ ถ้าตกลงกันโอเคอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะจ้างช่างเราได้
ตั้งเป็นน้องๆได้เลย
อันเนี้ย ใช่ อันเนี้ยมันก็เหมือนกับว่ากรรมการชุมชนการันตีช่างให้แล้วหนึ่งหนึ่งอย่าง คือไม่ต้องกลัวเขาหนีงานหรือทิ้งงาน คือถ้าเกิดเขาทิ้งปุ๊บ ก็โทรมาที่กรรมการชุมชนแล้วกรรมการชุมชน ก็คือเคลียร์ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีทิ้งงานไม่มีโกงไม่มีไม่มีอะไรรับรองให้
ใช่ก็คือสามารถที่จะ สร้างรายได้ให้สร้างในชุมชนได้ด้วย
แล้วก็จุดแข็งของชุมชนด้านต่างๆครับ
จุดแข็งถ้าก่อนสร้างบ้านก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนกับว่า เขาเรียกอะไร
เราสามารถรวมคนจากที่ลุกล้ำลำคลองเนี่ยสามารถยกคนขึ้นบกได้ สามารถทำโครงการบ้านมั่นคง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หลังคาให้สำเร็จ
สองร้อย
สามารถทำให้เด็กรุ่นใหม่มีการศึกษา
เหมือนคนก็สามัคคีกันนะตอนนี้
ก็คือหลายอย่างมีความซื่อสัตย์มีความตรงต่อ
มีความเสียสละมีอะไรแบบนี้ก่อนนะคะก่อนก่อนต้องเล่าก่อนว่าก่อนคืออาจจะมองว่ามันอาจจะเป็นปัญหาร่วมพอทุกคนมีปัญหาจุดเดียวกันนะเนาะมันก็สามารถที่จะสร้างพลังได้เยอะ
ก่อนหน้านั้น
อย่างเงี้ยค่ะแต่พอปัญหามันเริ่มคลายแล้วเหมือนเดิมมันมีปัญหาร่วมกันคือเรื่องของที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นทุกคนก็คือปัญหาร่วมกันหมดตัวนี้คือปัญหาหลักเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็จะต้องแบบเลี้ยงเรียกร้อยคนคือจะมาร้อยคนเนาะเพราะมันคือปัญหาของเราด้วย
เพราะว่าถ้าเราไม่ร่วมมือกันเราก็ต้อง
อืม
ย้ายออกจากที่ดินเดิม
ใช่แล้วพอพอมันมีการแก้ปัญหามันก็อาจจะแบบปัญหาหลักมันน้อยลงคนก็เลยเริ่มที่แบบ อาจก็ยังสามัคคีกันอยู่เนาะถ้ามีปัญหาจะสามัคคีกันมากขึ้นเออ
อ่าถ้าไม่มีใครมายุ่งเลยก็จะทะเลาะกันเองแต่ถ้าสมมติบุคคลภายนอกมาละลานไอ้ที่ทะเลาะกันหลังก็รวมตัวไปรุมข้างนอก
เออ มันจะดีกัน
อืม
เออ
ดีกัน
แล้วก็ลักษณะถ้าจะเป็นผู้นำที่นี่จะลักษณะของผู้นำแล้วก็ความโปร่งใส
ก็จะก็จะประมาณ
คือต้องบอกว่าบางบัวเนี่ยมีเงินสร้างบ้านทั้งหมดยี่สิบแปดล้าน ซึ่งยี่สิบแปดล้านเนี่ยถ้าคณะกรรมการไม่โปร่งใสจริงหมู่บ้านไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเน้นเรื่องความเป็นผู้นำก็คือในเรื่องความโปร่งใส แล้วก็เหมือนการที่ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ แล้วก็ผู้นำไม่ใช่นำอย่างเดียวก็คือให้ผู้ตามสามารถที่จะเป็นผู้นำได้ด้วย ค่ะ
แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ปัญหาของชุมชนที่ท่านคิดว่าเป็นจุดที่ควรพัฒนาครับ
ถ้าส่วนตัวพี่นะ
ครับ
ตอนนี้คนทำงานรุ่นใหม่ในชุมชนไม่มี
ไม่มี
อืม
พี่มีไหม
อืม
อ่าถ้า
ก็ไม่ไม่ไม่
พี่ลิอ่าพี่ลิก่อนนะ
ไม่ใช่ค่ะว่าในในชุมชนเราเนี่ยหายากเดี๋ยวนี้เขาก็นะไหม
คือคนที่เป็นจิตอาสามันหายากเนาะมันมันจะไม่เหมือนรุ่นเดิมๆที่เขาทำอย่างเงี้ยค่ะ
หายาก
ลักษณะ
ถ้าถ้าปัญหาของป้านะที่ป้ามองเห็นในฐานะผู้นำมาหลายปีนะสิบยี่สิบปีก็คือสมัยนี้เด็กรุ่นใหม่เห็นแก่ตัวความเกรงอกเกรงใจกันมันมีน้อย อ่า บ้านพัฒนาแต่ว่าจิตใจคนมันไม่ได้มันไม่ได้มีความอ่อนโยนไม่ได้ความเห็นอกเห็นใจเหมือนสมัยที่ ยุคป้าที่มีการพัฒนามาไม่มีเงินก็ก็มีความรักความสามัคคีกันแต่เด็กรุ่นใหม่ด้วยอาจจะด้วยเขามีการศึกษาดีขึ้นหรือเขาทำมาหากินเป็นเขาไม่คิดว่า อ่าสิ่งเหล่านี้สำคัญก็ไม่รู้มันก็คือจุดบอดของชุมชนว่าการพัฒนา คนที่เสียสละมันไม่มี
อย่างพวกอย่างพวกป้าเนี่ยมันมันมีอายุแล้วเนาะก็คือการในทำงานในชุมชนเนี่ยเราก็รักชุมชนเราเนาะแต่ทีนี้เด็กเด็กสมัยใหม่เนี่ยจะมาต่อยอดกับพวกเราหรือเปล่าเนี่ยมันหายาก
คน ยาก
คือว่าแบบทำงานอย่างพวกป้าเนี่ยทำงานมันไม่ได้อะไรเลยคือแบบ มันไม่มีค่า
คือในยุคนั้นผู้นำต้นทุ่นชีวิตมี
ใช มันไม่มีแบบว่าจิตอาสาจริงๆอย่างพวกป้าแล้วเด็กสมัยใหม่มันจะมาแทนพวกป้าไหมมันก็
ไม่มี คนเสียสละน้อย
ยาก
ถ้าสมมติว่าป้าบอกแบกไม้ก็ต้องถามถึงค่าแรง แต่สมัยนั้นเราแบกกันตายเลยช่วยกันแบก
เดี๋ยวนี้ทำอะไรพออย่างอย่างป้าเอ่ยปากนะทำตรงนี้ให้หน่อยอันนี้ให้หน่อยคือแบบ
ใช่ไหม
เป็นเงินหมดเป็นเงินหมด
คือคือการพัฒนาที่เล่ามาเนี่ยมันก็ไม่ได้สวยงามทั้งหมดในการพัฒนามันก็มีอุปสรรคแม้ทุกวันนี้มันก็ต้องมีอุปสรรค มันก็มีปัญหาเหมือนกันมีปัญหาหลายๆด้าน บางอย่างก็อธิบายได้บางอย่างมันก็แบบไม่รู้จะอธิบายยังไงคือก็อยู่กันไปแต่ถามว่า ความเป็นอยู่เขาดีขึ้นไหมตามที่ทางสกวเขามาสำรวจ เขาก็บอกว่าเขามีความสุขมีความอยู่ดีกินดีมีความมั่นคงกับชีวิตมีการศึกษาบ้านนอนแอร์มีห้องแอร์มีห้องครัว มีทุกอย่างมีลูกหลานได้เรียนเขาก็บอกเขารวยวงเล็บเขาก็บอกเขารวยขึ้น เขาอยู่ดีกินดีขึ้นเขามีความสุขขึ้นเขาทุกคนมีรถทุกบ้านมีรถ ทุกบ้านมีแอร์นอนทุกบ้านมีงานทำเขาก็โดยวิผลวิจัยออกมาก็คือชาวบ้านบอกว่ามีความสุขอยู่ดีกินดี
อย่างสมัยก่อนอย่างพ่อป้าอยู่มาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเนาะอยู่ ป้าก็ไม่ได้คนที่นี่เนาะคนปทุม ก็อยู่มาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าก็ทางเดินตรงนี้แถวนี้มันก็เป็นป่าหมดเลย เราเราจะออกไปทางไหนทีก็ มุดรูนะขุดรูกันพวกพวกป้าน่ะขุดรูกันออกแล้วก็หากว่าคนไหนที่กล้าหน่อยก็มีมีบันไดข้าม แล้วก็มีปีหนึ่ง ก็มาจากร้อยเอ็ดนะเนาะคนร้อยเอ็ดอ่ะ
ใครอะ
อะ
ใครมาจากร้อยเอ็ด
มาจากร้อยเอ็ดก็คือว่ามามาสอบไปรษณีย์มาสอบไปรษณีย์ก็ ก็มันเป็นป่าเนอะแกมาจากบ้านนอกอ่ะตอนนี้ฝนตกแกก็ออกไปหาป่า ออกไปหาป่าเนี่ยทหารเนี่ย
สมัยก่อนบ้านพักตรงนี้มีเจ็ดหลัง
ก็โดนยิงตาย โดนยิงตายเลยก็คือแบบเราไปบุกรุกที่เขาไปหาป่า
เขากลัวเราเราก็กลัวเขาเมื่อก่อนมันมีจะมียายาไอ อ่าเขาเรียกกาวอะไรดมกาวดมอะไรมีมันมันมียาสมุนอะไรอ่ะ
สมัยก่อนมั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 นไม่ใช่ยาม้าเนาะมันไม่ใช่อันยาม้า
เป็นผงขาวใช่ไหม
เออเป็นผงขาวตอนสมัยป้า
แล้วเรามุดรูออกเขาก็นึกว่าเราเป็นโจรเขาก็ยิงแต่ว่าตอนสมัยนั้นตรงนี้มันเป็นป่าแล้วก็มีบ้านพักทหารอยู่เจ็ดหลัง เขาก็เมื่อก่อนมันไม่มีรั้วนะพอเขามาอยู่ติดเรามีบ้านพักขึ้นเขาก็ดูแลคนของเขาเขาก็เอามา ตรงไหนมีบ้านคนเขาก็ทำรั้วถึงไม่ตรงโค้งไปโค้งมาตามสภาพบ้าน ก็อยู่แบบอัตคัดถึงได้มีการรวมตัวมีการสามัคคีกันเพื่อต่อสู้ว่าฉันจะต้องอยู่ที่นี่ให้ได้
ไปต่อสู้ไปต่อสู้กับพวกเขามาที่ได้เปิดประตูตรงนี้เนี่ยเนี่ยเรา อาหารก็จะวน
หนูอยากถามอะไรไหมแต่คณะคณะนี่มีแต่ผู้ชายน้องแต่หล่อๆ ผู้หญิงน้อย
งั้นเดี๋ยวคำถามสุดท้ายดีกว่าครับผมก่อนจากกันไปเออของคุณป้าป้าพี่ๆมีอะไรอยากฝากถึงนักศึกษาที่อยากจะมาทำจิตอาสาแต่ว่ายังไม่กล้าเข้ามาติดต่อไหมครับผม มีอะไรฝาก
มาได้เลยที่นี่จะจัดวันเกิดก็มาเลี้ยงเด็กที่นี่ก็ได้ทำเป็นเหมือนจิตอาสามาทำบุญเด็กที่นี่ถ้ามีกิจกรรมทำกิจกรรมเขาก็จะดีใจถ้าใครอยากจัดวันเกิดก็มาเลี้ยงอาหารได้ผ่านคณะกรรมการชุมชนหรือว่าใครทำจากจิตอาสาอย่างอื่นทำความสะอาดทำอะไรหน้าประตูก็มาได้ ก็ให้ความสะดวกว่าให้เอหมดเลย
ที่นี่จะมีหลักๆสองกลุ่มอย่างที่พี่บอกคือเรื่องของเด็กกับกลุ่มของผู้สูงอายุถามว่าผู้สูงอายุถ้าถ้ามีเหมือนคณะไหนสนใจผู้สูงอายุก็
เยาวชน อืม ใจมีกิจกรรม
ก็อยากให้มาจัดกิจกรรมให้เขาเพราะบางส่วนก็จะเป็นผู้สูงอายุที่โดนทอดทิ้งแบบอาจจะอยู่คนเดียวเป็นหลักเนี้ยลูกหลานก็ไปทำงานอาจไม่มีโอกาสได้ทำกิจกรรมอะไรมากๆเนี้ย
อ่ะน่าจะหมดแล้วครับผมมีอะไรเพิ่มเติม
มีอะไรถามไหมถ้าเกิด
อยากรู้อะไรก็
ถ้าน้องไม่ถามน้องจะยังงงเพราะพี่ฟังพวกพี่เล่าแล้วพี่ยังงงเอง
งงนะ เอานี่ป้าเล่าให้ฟังป้าเป็นคนร้อยเอ็ด
อ๋อ
ป้าเป็นคนมาจากร้อยเอ็ดป้า
อ๋อ อ๋อเผากันเอง
มาจากต่างจังหวัดก็แต่งงานเขาบอกว่ามาอยู่กรุงเทพดูแต่หนังไงกรุงเทพมันสวยก็อยากมาอยู่ก็ตามสามีมาพอสามีพามาอยู่มาอยู่สลัมก็ตกใจ ก็ไม่อยากอยู่เพราะว่ามันเป็นมันเป็นสลัมเราเคยอยู่บ้านนอกมีนามีข้าวมีปลามีความสุขพอมาอยู่ในสลัมแล้วเขาด่ากันเขาด่าแบบ อ่าแต่เออขอโทษนะเขาด่ากันว่าดอกทองแต่ป้าเข้าใจว่ามันเพราะมากคือมันเป็นทองทำไมเขาด่ากันเพราะจังเลยคนกรุงเทพ
มันเป็นสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นสลัมจริงๆ
เออ
เป็นดอกไม้
นะมันมันแออัดหมดเลยนะแถวเนี้ยมันเป็นแออัดคือรั้วสังกะสีมันติดติดกันอย่างเงี้ย
ใช่
มันน่ากลัวจริงๆแล้วพวกยาก็เยอะ
แต่มันน่ากลัว
ยาเยอะมากเลยไอ้อะไรนะผงขาวใช่ไหมสมัยนั้นผงขาว
แล้วก็ไม่ได้ชอบหรอกไม่ได้ชอบการพัฒนาเราก็อยากอยู่ในโลกของเราเนาะเราเป็นสาวน้อยอ่ะ อ่ารักผู้ชายกรุงเทพก็หนีตามไม่ได้แต่งหรอกหนีมา
มีน้องมีอะไรสงสัยไหมเดี๋ยวคาใจกลับไป ไม่มีคำตอบ
ถามได้เลยถามได้ถามได้
ถามเลย
มีคนไหนอยากถามเพิ่มไหม
มีอะไรไหม
อันนี้เป็นการเล่าคร่าวๆนะถามได้เลย เดี๋ยวถามอีกรอบลืมนะ
มีไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหมโอเคได้
ครับยังไงเดี๋ยวขอบคุณ
ได้ขอบคุณนะคะ
พี่ๆกับทางคณะกรรมการนะครับ
ได้ได้
มอบของ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมอบของที่ระลึกนิดนึง
ถ้าใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติม add ไลน์พี่ตู่มาพี่ตู่ส่งข้อมูลเพิ่มเติมไปให้
ได้ครับยังไงเดี๋ยวผมมอบของที่ระลึกแป๊บนึงครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะค่ะ
ที่ระลึก
เรียนประธานชุมชนและคณะกรรมการชุมชนบางบัว และเพื่อนนักศึกษา สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ รุ่นที่ ห้าสิบเก้า ภาคกสคบทุกท่านค่ะ ดิฉันจอหญิงเรือนนวลจงยัง ในนามตัวแทนนักศึกษาสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศรุ่นที่ ห้าสิบเก้า ภาคกสคบ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ตลอดจนความอนุเคราะห์ในการอำนวยความสะดวกทุกด้านของการลงพื้นที่ เพื่อศึกษาวิถีชุมชนในครั้งนี้ นับได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่นักศึกษาที่จะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับในครั้งนี้ ไปใช้ในการศึกษาต่อไป เพื่อเป็นการระลึกถึงว่าครั้งหนึ่งนักศึกษาสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ รุ่นที่ ห้าสิบเก้า ภาคกสคบ ได้รับการต้อนรับและการอำนวยความสะดวกจากชุมชนบางบัวเป็นอย่างดียิ่ง ในโอกาสนี้ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญประธานชุมชนบางบัว และคณะกรรมการชุมชนบางบัว ในฐานะผู้แทนชุมชนบางบัว ได้กรุณารับมอบของที่ระลึกจากคณะนักศึกษาสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศรุ่นที่ ห้า ห้าสิบเก้า ภาคกสคบ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ